แต่กิเลสมันเพิ่งเกิดทั้งนั้นน่ะจะเกิดอยู่ตายตัวไม่ได้เป็นผิดหลัก มันเป็นสัสสตทิฏฐิมันผิดหลัก กิเลสต่อจะเกิดต่อเมื่อได้เหตุได้ปัจจัยได้อารมณ์สำหรับจะเกิด ไม่ได้เกิดอยู่หรือนอนรออยู่อย่างนั้น แต่มันเคยชิน ที่จะ โลภโกรธหลงมันเคยชินจนว่า มันเร็วปั๊บออกมาได้ทันทีเลยเหมือนกับว่ามันนอนรออยู่ ส่วนที่เคยชินอย่างนี้เขาเรียกว่าอนุสัย ส่วนที่มันเกิดออกมาปรากฏเป็นรูปเป็นร่างมาเป็นความโลภความโกรธความหลงนี้ก็เรียกว่ากิเลส กิเลสธรรมดา กิเลสตามปกติ ให้รู้ไว้ว่าเกิดกิเลสครั้งหนึ่งจะเพิ่มความเคยชินครั้ง ส่วนหนึ่งทุกทีไป ที่เราไปรักเขาครั้งหนึ่งมันก็มีความเคยชินเท่าที่จะรักเพิ่มขึ้นครั้งส่วนหนึ่ง ถ้าเราไปรักมันเขาอีกรักซ้ำรักซ้ำๆมันก็มีความเคยชินในการที่จะรัก ซ้ำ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 มันจึงรักได้ลึกซึ้งรวดเร็ว เหมือนกับมันนอนรออยู่กิเลสนะโกรธก็เหมือนกัน กลัวก็เหมือนกันอะไรก็เหมือนกัน อย่างนั้นก็เรียกว่าอนุสัยความเคยชินเรียกอนุสัยและตัวนี้เรียกว่ากิเลส ทีนี้ที่มันจะแบ่งมาเป็นตัวเล็กๆเล็กๆเหมือนกับ มากวนนะ อย่างนี้เขาเรียกว่า ปริยุทธานกิเลส เรียกว่านิวรณ์ ที่เรียกกันทั่วไปเรียกว่านิวรณ์ ก็หมายความว่าในวันหนึ่งคืนหนึ่งไอ้กิเลสชนิดไหนมันมากวนมากถ้ากวนเล็กๆเล็กๆมันไม่ใช่กวนใหญ่โต นั่นนะคือนิวรณ์หรือว่าปริยุทธานกิเลส อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าโลภะโทสะโมหะแล้ว แม้มันจะมาจากโลภะโทสะโมหะหรือเป็นพวก โลภะโทสะโมหะเขาก็เรียกอย่างอื่น เรียกว่านิวรณ์ ก็มีอยู่ห้าอย่าง กามฉันทะเนี่ยความรู้สึกที่จะเอียงไปในทางกามารมณ์เนี่ย มันกวนตลอดวัน แล้วก็ความรู้สึก ที่จะไม่ชอบที่จะเกลียดที่จะไม่ชอบที่จะหงุดหงิด เพราะไม่ชอบนะเขาเรียกว่าพยาบาท มันก็กวนอยู่ตลอดวัน นี่ก็มาในรูปของความ ความหดหู่ ความที่จิตละเหี่ยหดหู่ไม่ active นี่ ก็เรียกว่าถีนมิทธะนี่ก็พวกหนึ่ง ที่ถ้าจิตมัน active จน over ก็เรียกว่า อุทธัจจะกุกุจจะคือฟุ้งซ่านความฟุ้งซ่าน ที่อันสุดท้ายอันที่ห้าเรียกว่าความ ลังเล ความไม่แน่ใจความลังเลเรียกว่าวิจิกิจฉา เรียกห้าอย่างนี้ ว่านิวรณ์ เพราะเป็นสิ่งที่มาคอยรบกวนอยู่เสมอ เป็นตัวขนาดเล็กๆนะจะวัด เทียบน้ำหนักเป็นตัวเล็กๆจะมารบกวนอยู่เสมอ ไอ้รกรากใหญ่ๆก็มันคือโลภะตัวใหญ่ๆโทสะตัวใหญ่โมหะตัวใหญ่นั่นมันเป็นประธาน จะเกิดรุนแรงเป็นบางคราว ส่วนไอ้พวกนิวรณ์นี่จะรบกวนอยู่เสมอเหมือนกับแมลงวัน เลยมาตอมหน้าให้รำคาญนะฮะ ปัดไปก็มาอีกปัดไปก็มาอีก เราจะต้องรู้จักกิเลสสามชั้นอย่างนี้ เป็นอย่างน้อยนะพอจะเข้าใจเรื่องกิเลสได้ แต่ว่าสามชั้นนี้มันก็ไปรวมอยู่ที่ชั้นเดียวคือชั้นที่เรียกว่ากิเลสโลภะโทสะโมหะ ถ้ามีกิเลสเช่นไหนก็ตามจิตอยู่ในภาวะที่ไม่พึงประสงค์ สำหรับผู้ที่ จะไม่มีโอกาส อยู่วัดอยู่วาไม่เรียนบาลีนั่น ก็จำไว้เป็นหลักๆว่า กิเลสมันมีอยู่สามประเภทโลภะโทสะโมหะที่พูดกันอยู่แต่ไม่ค่อยรู้จักมัน บางทีก็ฟั่นเฟือไปหมด นี่จะบอกเป็นหลักให้จำง่ายๆว่ากิเลสประเภทที่จะเอาเข้ามา ที่จะดึงเข้ามากอดรัดไว้นั่นนะก็เรียกว่ากิเลสประเภท ที่หนึ่งโลภะหรือราคะ มันมีลักษณะเป็น positive ทีนี้ไอ้กิเลสตัวที่สองเรียกว่าโทสะหรือโกธะนี่ มันต้องการจะเตะออกไป จะผลักออกไปจะฆ่าเสียให้ตาย นี่มีลักษณะ เหมือนกับ negative ที่ประเภทสุดท้ายคือโมหะเรียกว่าโมหะ หลง นี่มันไม่ได้รัก ดึงเข้ามาหรือผลักออกไปมันไม่รู้จะทำอะไรดี เรียกว่าแต่มันยังพะวงยังพะวงยังผูกพันยังเกี่ยวข้องอยู่นะ นี่ก็เรียกว่าโมหะอันนี้สามเท่านั้นนะ ถ้าเราไปรู้จักกิเลสของเราที่มันมีอาการปลีกย่อยหลายสิบชนิดนะ แล้วก็มา จัดมาเช็คดูกันว่ามันมีลักษณะ เอาเข้ามารักกอดไว้หรือว่ามันลักษณะที่ผลักออกไป หรือในลักษณะที่ว่ายังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี เรารู้จักโลภะโทสะโมหะ เช่นความรักนี่มันก็เป็นกิเลสประเภทราคะโลภะเขามาเจ้าเข้ามากอดรัดไว้ ความเกลียด ความอิจฉาริษยานี่มันก็อยู่ในพวกที่ จะเตะออกไปจะปัดออกไปเป็นพวกโทสะโกธะ นี่ก็มีพวกลังเลสงสัย หรือแม้แต่กลัว มันก็เป็นพวกโมหะ ถ้าว่ากันโดยรายละเอียดแล้วมันนับไม่ไหวมันหลายสิบชื่อ แต่ถ้าว่ากันโดยหลักมันมีสามเท่านั้นนะ กิเลสประเภท รักเอาเข้ามาประเภท เกลียดเอาออกไป ประเภทที่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ก็หลงไหลอยู่นั่น ที่นิวรณ์ห้าอย่างนี่เริ่มขึ้น กามฉันทะนะพวกจะเอาเข้ามา คือพวกราคะหรือโลภะ พยาบาทเนี่ยพวกจะตีออกไป นี่พวก ถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจาวิจิกิจฉาสามอันสุดท้ายนี่มันพวกโมหะ นี่ว่าโดยหลักที่เป็น หลักมันเป็นอย่างนี้ ก็แปลว่าไอ้โลภะหรือราคะธรรมมันส่งมาในรูปของกามฉันทะเป็นแมลงมาตอมหน้าเรารำคาญอยู่ตลอดวัน คือกวนอยู่ตลอดวัน นี่ถ้าได้โอกาส ของความ ไม่ชอบความโกรธหรือความโทสะนี่มันก็ส่งมาในรูปพยาบาท นึกเกลียดนั่นเกลียดนี่เกลียดคนนั้นเกลียดคนนี้คนนั้นเป็นศัตรูคู่แข่งขันคนนี้เป็นก้างขวางคอนี่ มันก็เป็นพวก โทสะหรือพยาบาทกระทั่งหงุดหงิด ทีนี้ไอ้เหลือ ต่อไปนี้ก็เป็นถีนมิทธะบางทีมันซึม มันทรุดลงไป มัน under active นี่มัน ก็เป็นพวกโมหะนี่ over ไปมันก็เป็นพวกโมหะ แล้วก็สงสัยลังเลไม่แน่ใจ ให้สังเกตด้วยดีว่าบางวันเราไม่รู้จะทำอะไรที่เป็นที่พอใจได้ กระทั่งลังเลในชีวิตทั้งหมดก็มี ลังเลในการงานที่กระทำอยู่ว่ามันควรหรือไม่ควรเปลี่ยนอาชีพดีไหมอะไรนี่มันเป็นเรื่องลังเลมันรบกวน อย่างนี้เรียกว่าภาวะที่ไม่พึงปรารถนา อย่างยิ่ง จะต้องกำจัดออกไป ด้วยการฝึกจิตอย่าให้มันมีอย่างนี้ เพราะนั้นจึงมีหลักง่ายๆว่า ในการฝึกจิตตามหลัก ที่สมบูรณ์แบบนะ ก็เพื่อขจัดแมลงห้าตัวที่มากวนนี้ออกก่อน นิวรณ์ห้า กามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉาเนี่ย เราทำให้ถูกวิธีของการฝึกจิตด้วยอุบายที่ฉลาดเนี่ยมันจะเกิดไม่ได้ มันจะมากวนไม่ได้ นี่ก็นิวรณ์หมดไปไม่มากวน แต่เชื้อของมันหรือความเคยชินของมันที่เป็นโลภะโทสะโมหะมันก็ยังมีอยู่ แต่ที่เราทำให้มันออกมากวนไม่ได้ ไอ้ความเคยชินนั่นก็ยังเป็นหมันอยู่ ที่เราฝึกอยู่ในสภาพที่มันกวนไม่ได้อยู่นานเข้าไอ้ความเคยชินมันกลายมันเปลี่ยนแปลง มันหมดความเคยชินไปได้นี่ ก็เป็นพระอรหันต์ ก็หมดมันหมดไปสิ้นเชิงก็เป็นพระอรหันต์ หมดไปบางส่วนก็เป็นในพระอริยบุคคลที่รองลงมา เราไปทำลายความเคยชินโดยตรง มันทำไม่ได้แต่เราป้องกันไม่ให้ความเคยชินมีโอกาสแสดงบทบาทมันก็ทำได้ แล้วมันก็กระทบ ไปถึงไอ้ความเคยชินนั่นเอง ถ้าเราฝึกจิตให้ดีอยู่เสมอ มันก็กันไม่ให้กิเลสมารบกวนให้รำคาญหรือให้เป็นทุกข์ แล้วมันค่อยๆลด ไอ้ความเคยชินนั้นลงไปลงไป น้อยลงน้อยลง จนในที่สุดไอ้ความเคยชินที่จะเกิดกิเลสมันไม่มี ก็เป็นพระอรหันต์ ทั้งการฝึกจิตนี่มันก็ทำให้เกิดผลตั้งแต่ระดับต่ำสุดไปถึงสูงสุด ทำให้นิวรณ์ไม่มารบกวนทำให้กิเลสไม่เกิดทำให้ความเคยชินของกิเลสหมดไปในที่สุด นี่เรียกว่าการฝึกจิต มันมีหลักอย่างนี้